ไอดีนะครับ อันนี้ฝั่งมาจากเทอร์โบนะฮะ หนา หนาอย่างนี้เลยครับ บบ
แม่งร้อนด้วย
เลยนั้นไปก็จะเป็น EGR แล้วครับ อันนี้
สุดยอดมากเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเรามาดู Volvo XC60 นะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ รถมีอาการตอนเช้า มีเสียงลูกค้าบอกว่าเคกๆนะครับ ดังแก๊กแก๊กแก๊กแต่ว่าเรายังไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะเช็ค ในส่วนของท่อไหลกลับก่อนนะครับ ค่อนข้างดีนะฮะ แต่ว่าอาการอืดลงเนี่ย เราอาจจะต้องไปเช็คที่ CC ของน้ำมันนะครับ ขั้นตอนการ test หัวฉีดนะครับสำหรับ Volvo XC60 วับนิ่งกริปนะครับ แล้วเราก็ล้างท่อไอดีนะฮะ ดู ฝั่งท่อไอดีนะครับ อันนี้ฝั่งมาจากเทอร์โบนะฮะ หนา หนาอย่างนี้เลยครับ บบ <laughs> นี่ฮะ บึ๊บ เฮ้ยอย่าหล่นนะ แล้วก็ดูรูท่อครับ รูท่อแทบจะตันฮะ โอ้โห งานเข้ากูแล้ว งานเข้าแล้ว ล้างท่อดีด้วยนะครับ นี่เราก็ถอดหัวฉีดทั้ง4หัวออกมานะครับ เพื่อจะทำการล้างนะฮะ ล้างทั้งหมดเลย ก็เดี๋ยวคันนี้มีล้างท่อไอดีด้วย พี่แก้วทุ่มเทมากครับทำการล้วงกวัดยาเด็ก นี่ฮะล้วงเข้าไปในท่อไอดีนะครับ
แม่งร้อนด้วย
เลยนั้นไปก็จะเป็น EGR แล้วครับ อันนี้คือขี้เขม่านะครับ ที่ปะปนมากับ EGR สะสมมาครับ ใช้เวลาเป็นปี ก็แน่นอนครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของมันนะครับ ไม่ต้องตกใจ ก็เจอก็ต้องล้างครับ ระวังเสื้อเลอะนะฮะ ดูกันไปแล้วเป็นยังไงบ้างฮะสำหรับล้างท่อไอดีแล้วก็ท่อ EGR นะครับนี้ด้านหลัง ตู้แดงๆด้านหลังนั้นเป็นตู้สำหรับล้างท่อไอดีโดยเฉพาะนะครับ ไม่ให้มันเปื้อนแต่ตอนนี้ยังเอาเข้าตู้ไม่ได้ครับ เพราะว่า <laughs> ดูฮะ เยอะมาก นี่ฮะ ต้องควักกันพักใหญ่เลยครับ กว่าจะออกหมด โอ้โห งานเข้า HCC นะครับ ได้เท่ากัน ทุกหัวนะฮะ หน้าช่างเบนซ์นะฮะ นี่ครับ สภาพคนล้างครับดำไปทั้งตัวนะฮะ <laughs> หลังจากล้างครับ สะอาดใหม่กริบวิบวับ นี่ก็ออกมาลองเปลี่ยนคนขับแล้วนะฮะ กำลังเข้ามาในรถ อุ้ย หลุดมือ สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK นะฮะ ขออนุญาตรีวิวได้ไหมครับ
ได้ครับ
ก็คันนี้ก็เป็นรถ Volvo X อะไรนะ XC60 นะครับ
XC 60
ก็
เครื่อง D4
ครับพี่มาจากที่ไหนฮะ
มาจากวัชรพลครับ
วัชรพลนะครับ
ครับผม
ก็คันนี้ก็มีล้างท่อ ID นะครับ ล้างหัวฉีดนะครับเป็นหัวฉีดระบบเปียโซก็เดี๋ยวพี่ลองขับได้เลยฮะ
ถ้าเป็นขนาดนั้นน่าจะเป็นที่หัวฉีดหรืออะไรสักอย่าง
ครับและอัตราเร่งนะครับเป็นไง
อัตราเร่งนี้คือเหยียบปั๊บมันจะค่อยๆพุ่งตาม step มันนะแต่มันไม่เคย kick down เลยมันไม่เคยขึ้นถึง 4,000 รอบเอาง่ายๆ
ครับ
ไปแค่ 3,000 รอบก็จะขึ้น speed ของมันไปเรื่อยๆวันนี้กดนี่
วันนี้เมื่อกี้กดไปเท่าไหร่ 4,000 กว่า
ดีดไป 4,000 กว่าในการ kick down เกียร์ได้นี่แสดงว่ากำลังมันมหาศาล
ครับ
ครับครับ
ก็
มันเป็นเทอร์โบคู่มันมาได้ทันใจมาก
คันนี้แหละครับ ครับ ของเดิมก็คือ kick down ครับ kick down มันจะมี kick down 2เกียร์ใช่ไหม kick down ครั้งแรกกดไปหน่อยเดียวก็มันก็ต้อง kick down นะครับเวลาเร่งแซงแต่ว่าเวลา กดจมคันเร่งเนี่ยมันควรจะมีเติมมาอีกสักทีหนึ่งนะครับวืดอีกทีหนึ่งนะครับอาการนั้นมันไม่มีเพราะว่ารถมันไม่มีกำลัง
ไม่มีกำลัง
นะครับก็เท่าที่เห็นก็
เกียร์มันไม่ตัดให้
ท่อดงไอดีตันสกปรกเยอะครับ หัวฉีดก็ได้ล้างมันก็ลื่นขึ้นอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็
กำลังมา
ครับ
มหาศาลเลย
มหาศาลเลย <laughs> คันนี้ทำไม่เยอะนะฮะไม่ต้องซ่อมคันนี้เป็น5สูบ นะครับก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะฮะที่ใช้ Volvo นะครับหรือว่ารถยุโรปรถ หัวฉีดดีเซลนะครับสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมก็เบอร์โทรด้านบนเลยนะฮะหรือว่ากดไลค์กดแชร์เพจให้ด้วยนะครับก็ขอบคุณพี่มากนะครับ
สุดยอดมากเลยครับ
ครับ ฝากด้วยฮะสวัสดีครับ